สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบห้าจุดหก Beta หนึ่ง มาแบบเร็วไว ให้อัปเดต ให้ทดสอบ ให้ทดลองกันไปแบบงงๆ ว่ามาได้ไง ทำไมมาเร็วจัง ล่าสุด Apple ส่ง iOS สิบห้าจุดหก Beta สอง มาให้อัปเดตกันแบบต่อเนื่อง ให้ทดสอบกันต่อแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ควรจะอัปเดตไหม เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบห้าจุดหก Beta สอง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดหก เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหก Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดหก Beta สอง บน iPhone เท็น ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core คงที่ ส่วน Multi Core ลดลงพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นนิดๆ ผลลัพธ์ยังทำได้ดี เราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะชวนอัปเดตแค่ไหน จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone เท็น ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone เท็น ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดหก Beta สอง ยังประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีถูกใจ โดยใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Beta แรก และเท่ากับ iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็มครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดหก Beta 2 บน iPhone X ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ที่สำคัญประหยัดแบตเตอรี่ดีเหมือนเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้กดอัปเดตกันต่อได้เลยครับ สัปดาห์หน้ามาดูกันว่า iOS สิบหก จะมาไหม จะรองรับเครื่องรุ่นไหน มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิว มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ